ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีบังคับใช้ สิบ มาตรการตั้งจุดศูนย์กลางรัศมี ห้าร้อย เมตร เป็นเขตควบคุมการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดอุบัติเหตุเจ็บตายช่วงเทศกาลสงกรานต์ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีพรชัยชลอเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกวุฒิพงษ์เย็นจิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ได้เล็งเห็นความสำคัญของผู้ใช้รถใช้ถนนในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีที่เกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้ขับขี่ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทรัพย์สินทางราชการเสียหายอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงหยุดยาวฉลองประเพณีเทศกาลวันสงกรานต์ของทุกปี และวันหยุดยาวฉลองประเพณีวันหยุดยาวเทศกาลวันสงกรานต์กำลังเวียนมาถึงในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรี รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ จึงสั่งการให้พันตำรวจโทโชคชัยไทยเจริญ รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พันตำรวจตรีเมธีบัวซ้อน สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีติดตั้งป้ายข้อความประชาสัมพันธ์ ด้วยการกำหนดพื้นที่สร้างวินัยการจราจร ตามมาตรการ สิบ รสขม เพื่อให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎหมายจราจร โดยกำหนดให้สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเป็นจุดศูนย์กลางมีรัศมี ห้าร้อย เมตร ซึ่งได้ติดตั้งป้ายโดยรอบและกำหนดพื้นที่ด้านในสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเป็นพื้นที่ควบคุม การสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ทางเข้าออกสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุและยังช่วยลดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอีกด้วยสำหรับ สิบ มาตรการ รสขม และค่าปรับตามข้อหาต่างๆดังนี้ หนึ่ง ไม่สวมหมวกนิรภัย มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ตัด หนึ่ง แต้ม สอง ขับรถขณะเมามีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ตัด สี่ แต้ม สาม ความผิดเกี่ยวกับอุปกรณ์และส่วนควบของรถมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท สี่ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ตัด หนึ่ง แต้ม ห้า ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับ หนึ่งพัน บาท หก ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด มีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาท ตัดคะแนนใบขับขี่ หนึ่ง แต้ม เจ็ด ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร มีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาท ตัด สอง แต้ม แปด ขับรถย้อนสอน มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ตัด สอง แต้ม เก้า แซงในที่คับขัน มีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาท และ สิบ ใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่มีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาท ตัด หนึ่ง แต้ม โดยตั้งแต่วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีจะเริ่มประชาสัมพันธ์และรณรงค์ว่ากล่าวตักเตือนแนะนำประชาชนให้เข้าใจตรงกันไปจนถึงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ด้วยการจับและปรับตามข้อหา สิบ มาตรการ รสขม อย่างจริงจังต่อไปโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์